Ayo what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแชมเปี้ยนใหม่ที่เกือบจะเก่าแล้วกับ Kalista นะครับ เพราะอีกไม่กี่วันแม่งเวอร์วีเอโกเข้าแล้วด้วยซ้ำแม่งเลยไปสิบวันแล้ว แล้วนี่เชียอะไรเนี่ย ก็เป็น เอ ดี ซี ตัวใหม่ที่เข้ามาใน L นะครับ แล้วก็ skill นี่มันคือเชี่ยอะไรวะ มีหอกด้วย กูจิ้ม test ก่อนแล้วกัน มันใช้ได้รอบเดียวต่อเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ กดไปก่อนแล้ว ไม่รู้อะเครื่องหอกไปแล้ว ก็วันนี้มากับมิโกฟ็อก Channel นะครับ ก็เล่น test นะครับผมว่า combo น่าจะ work อยู่ ผมไม่ได้เล่นมานานมากๆเลย เพราะว่าที่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าติดธุระนะครับ แล้วก็พอว่างปั๊บก็ไข้แดกเลย ป่วยเลยยาวทีนี้ แล้วกูจับ skill อะไรก่อนดี ถ้าตาม common sense ก็อัพ skill หนึ่งเพราะว่า cooldown น้อยสุดเพราะไม่รู้อะไรเลยคือผมเพิ่งกลับมาเล่นเลยเว้ยแบบ re-rank มาก็เพิ่งจะได้จับเนี่ยเกมแรกเลยก็ได้จับ Kalista โอ้ยโหใจเย็นเพื่อน ให้ได้เปิดคลิปก่อน จะเปิดกันซะแล้วกูจะหอกมันแอนิเมชันเร็วมากเลยว่ะแบบผมรู้ว่าจะเคลี้ยงแล้วมันจะ slow กว่านี้กูจะเอาปะล่ะเชียร์กูตัวใหม่เลยเว้ยก็คือตอนแรกเนี่ยผมจะลงคลิปตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอตอนที่ Kalista เข้าไปใหม่เนี่ยผมไม่ว่าง พอว่างปั๊บก็ไข้แดกเหมือนที่พูดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่หายเลย ถ้าฟังจากเสียงไม่รู้ว่าในคลิปเสียงมันจะแบบเหมือนปกติหรือเปล่า แต่ว่าผมยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็อยากจะทำคลิปนะ ก็เลยรีบหน่อย อุ้ยแต่ฮุกโดนจังหวะนี้เอ็กซอร์ไปก่อน แล้วซอยหนึ่งสองแล้วเราก็ชากหอกกลับ และ first blood ไปแล้วครับพี่ โอ้โหยังไว้ลายอยู่วะเอาว่าขนาดป่วยอย่างน้อยเปอร์อยู่ แต่ผมรู้สึกว่าเสียงตัวเองจากป่วยกับไม่ป่วยก็ไม่ต่างกันเลย รู้สึกว่าไอ้เชี่ยตอนไม่ป่วยกูก็เสียงประมาณนี้เท่าที่ฟังอะนะ แบบเชี่ยป่วยทางจิตหรือเปล่าวะกูทำไมเสียงมันแบบไม่ไม่ต่างเลยอะหรือว่าอาจจะใกล้หายแล้วก็ได้นะเชี่ยเราปล่อยผีพุ่งใต้ไปก่อนนั่นมันคือเชี่ยอะไรวะน่ะโอ้ยแล้วคุกโดนอย่างนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อย เอ คิว หรือเปล่า เอ คิว จะสวยงามมากสุดๆตอนนี้ก็คุ้มแล้วได้สองคิวต้นเกมเดี๋ยวที่มันมันน่าจะ dash ตามความเร็วเคลื่อนที่ของตัวเองหรือว่าความเร็วโจมตีสักอย่างแน่ๆเลยวะเพราะว่ามันพุ่งเร็วกว่าต้นเกมเยอะเลยอุ๊ยแล้วยังไงโหแล้วมันมาเยอะอะดิเฮียอุ้ยนึกว่าสามแม่งมาสี่เฮ้ยใจะเย็นโอ้โหโอ้โหมาเป็นตำบลเฮียรับน้องสยองขวัญหรือว่าจะตัวเดียวมาเป็นหมู่อุ้ยโอเคเราอุ้ยโดนไปหนึ่งหอกอุ้ยเทสรับหน่อยเพื่อนโอ้แล้วแปดฮุกจังหวะนี้ยังสวยงามพี่โกฟ็อก Channel แล้วเอาแล้วแต่กูซอยอยู่อุ้ยเฮียกูหลบหลบอติดแล้วของใครไม่รู้อะฝั่งกูฝั่งมันวะฝั่งกูแหละไอ้เฮียแล้วกูหลบทำไมแดดไปก่อนเขาเรียกว่าโชว์ผิวเราอุ้ยอุ้ยเจแล้วกูตีคลิปเอวแทบเคสปกติ Kalista แม่งก็แบบเดินเหมือนเดินเหมือนปวดเอวอยู่แล้วเดินแล้วแบบเดินเหมือนไม่มีแรงอะไอ้เฮียกูแฟดอัดเลยไงแล้วที่วันมาจังหวะนี้เคว้งหอกดัก อ้าวไอ้เชี่ยแล้วมึงกลางโลกข้างหน้าแต่โดนซอยตูดอย่างเงี้ยเรียบร้อย แหกนะครับน้องๆอย่างนี้ เน้นข้างหน้าไม่เน้นข้างหลังก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ซอยป้อมกันไป แล้วเคลินมาแล้วโอ้โห เฮ้ยป้อมแตกแล้วน้องตายนะบอกไว้ก่อน ไม่กลับตายนะเว้ยเฮ้ย หมายถึงกูนี่แหละไอ้เหี้ยกูจะไปนะ เอออุ้ยจะเล่นต่อเหรอวะไม่น่าจะรอดนะ bye bye นะ โอเคเรากลับไปรีก่อนเราเห็นวายข้างๆด้วย โอ้โหแล้วลูเซียนมาจริง แต่มันเล่นไม่เล่นไม่ได้นะถอยเลย โอ้ย โอ้ยอืม เฮ้ย เชี่ยลูเซียนเปรี้ยวจัด ultimate ของเรานี่แม่งผมแม่งรู้สึกว่า feel แม่งคล้ายการจับโปเกมอนเข้าโปเกบอลมากแล้วก็เคลี้ยงไปเลยเชี่ยฉันเลือกนายเทสอะไรมาเนี่ยเชี่ยอุ้ยเปิดไปแล้ว เดี๋ยว ulti นี่ผมแบบ ไม่ผมไม่รู้ว่ามุมมองคนที่แม่งตอนแบบตอนโดนดูดเข้าไปในโปเกบอลมันเป็นยังไงแบบต้องกดยังไงเดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยเล่นดูแล้วกัน กูเอามาเก็บก่อนแล้วแฟนอัดเลยดีกว่านี่ไงแล้วปล่อยโปเกมอนโปเกมอนเฮียอะไรโปเกมอนไปเลยเทสฉันเลือกนาย ต่อยกูมันแรงจังวะ ชิ้นนี้มันโอ้ใจเย็นใจเย็นลูเซียนใจเย็นอืมน่าจะลูเซียนกับ rune ใหม่ก็อะไรวะพิซิตแอคแท็กเปล่าวะสักอย่าง กูแต่แม่งเคลื่อนที่เร็วเป็นบ้าเลยวะ เชี่ย Kalista น่าจะ dash เร็วตามความเร็วโจมตีตัวเองป่าวะ ติด rune แบบ Lethal Tempo แล้วแบบโอ้โหเชี่ยกระโดดแบบอะไรขนาดนั้นนะกูคุมไม่อยู่ อ๋อแล้วก็ระบบใหม่ของ item อย่าง Shadow and Light <coughs> ขอไปเชี่ยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ย กูเพื่อนใจเย็นกูไอเพิ่งเสร็จเนี่ยกูตีคลิปอยู่ เอ้ยเอาดิ โอ้ไม่ตายเหี้ยไม่ตายได้ยังไงนะกูดึงหอกขนาดนี้แล้วอุ้ยอุ้ย โอ้โหแล้วเทสรับจบ ไม่มีคลิปให้กูตีแล้วกูบดลูกเล่นแล้วไอ้เหี้ยโอ้เรียบร้อย โอเคเราได้เฮอริเคนหนึ่งอันดีขึ้น อุ้ยอุ้ยผ่านหน้าไปนิดนึงเคลลี่จะแตกแล้วนิดเดียวหอก หอกอืมเต็มหัวไอ้เหี้ยกูไม่เคลี้ยงหรอกกู auto เอา ไล่เพื่อนไล่เพื่อนลุยลุยลุย ไม่น่ารอดนะอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปยากครับ เอาไปง่ายจากนั้นไอสัตว์ไอ้เหี้ยสึกรอดเฉยเลยอุตส่าห์พูดไปแล้ว กูนึกว่าจะตาย ก็ เราจะออก item ใหม่มันชื่ออะไรวะ Terminus มั้งที่มันจะเป็น item ที่สามารถ buff ความด้าน light แล้วก็ Shadow ได้ ซึ่ง patch นี้มี item ใช้กับ Shadow มาซึ่งผมไม่ค่อย get อะไรรู้สึกว่า Shadow จะแค่มีข้อเสียเฉย เราออกก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยถ้าเดินไม่รีบเลย Kalista อุ้ยเชี่ยตะเกียงยาวจัด มุนโด ไม่กลัวไม่เกรงเลยวะ อึดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ แทงก็คงยังน่าจะยังเป็น meta เหมือนเดิมนะถ้าความรู้สึก เฮ้ยผมว่าเดินดักเคดี้ตรงนี้ดีกว่าจะเดินตรงนี้ปะวะ ไอ้เชี่ยแล้วมันมันเป็นคาม่าคาม่าไอ้เชี่ยนี่มันเซนหน้าไอ้สัตว์กูผิดตัวปะเนี่ย ไม่เล่นนานสมองไหลเหรอ โอ้ยเชี่ยมันเด้งเลือดแรงเกินปะเนี่ย หุยแล้วจังหวะนี้อืมปาหอกอัดกระสุนไอ้เชี่ยหักล้างไงเขาเรียกว่าวิถีโบราณ ไม่นี่ถ้าผมไม่ปาหอกอัดนี้เมื่อกี้ผมตายนะ พอดีว่าหอกมันแยงกระสุนไงกระสุนมันเลยแตกออก กูเกือบแตกไอ้เชี่ยพูดไปเรื่อยมันไม่จริงหรอกเมื่อกี้ กูโดนเต็ม มันก็เหมือนจะเจ็บแต่ก็ไม่เจ็บอ่ะอืม อุ้ยแล้วฮุกโดนจังหวะนี้แล้วผมหอกไปแล้วผมสโลว์ ผมผมไม่รู้ผมทำอะไรไม่ได้ ผมโดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยเชี่ยแล้วมันลวงเพื่อนเรา โอ้ยเดี๋ยวกูจะไอ <laughs> โอ้ยไอ้เชี่ยโดดไปไอไปกูจะรอดไหมเนี่ยไอ้เชี่ยหมายถึงชีวิตจริงกูเนี่ยอืม เฮ้ย อ้าว อุ้ยนี่แหละกูมาแล้วไง แล้วมันหยุดไม่อยู่แล้วไอ้เชี่ยมันเดือดมึงมานี่ดิไม้กูซอยดิ กูขอโดดหน่อยอืมอืมแล้วกูมาตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูวางกลับแล้วกัน <laughs> ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้วะ เมื่อกี้ก็อยู่ดีๆตรงนั้นกูแต่ว่าแม่งเร็วมากๆเลยว่ะเราได้ Terminus แล้วนี่คือ item ใหม่ที่ทำให้สาย Shadow น่าจะโกงมากเพราะว่าได้ค่าจากกอสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกลัวเอฟเฟกต์ลักตรงนี้ตลอดเลยว่ะแม่งจะฝั่งเดียวกันฝั่งตรงข้ามแม่งแยกไม่ออกเลยมันสีจะออกแดงๆอะ โหแต่ว่า ตีป้อมก็ไม่แรงขนาดนั้นเท่าไหร่ เออ ก็จบเร็วอยู่นะเนี่ยเกมนี้ ใช่แต่ว่าเขาแข็งอยู่นะเขาจะไม่ยอมให้จบไงมันยังมีเพจป้อมอีกอะโอ้เพจบ่อสักอย่าง ไปจังหวะนี้ไม่โดน โอ้ยรีบจบเพื่อนไม่ไหวแล้ว อืมผมจะไปฆ่าเขาได้ยังไงดีวะโอ้รู้แล้วไอ้เชี่ยกูจะจับเทสยัดเข้าโปเกบอลแล้วก็เคว้งโปเกมอนไป ชิวๆรอแป๊บนึง เทส ไม่อยากมาก็ต้องมาไปเลยเทสฉันเลือกนาย อืมเรียบร้อย เออนี่ไงครับบอกไปเลยเรียบร้อยเหมือนกัน เชี่ยเอาไว้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแบบรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับไม่น่าจะคร่าวๆไม่น่าจะมีอะไรเลยแต่กูมาเล่นเฉยๆก็ไม่ได้มาแนะนำ skill อะไรอยู่แล้วนะเวลาผมเล่นพวกเนี้ย ก็ก็จะรอหายไข้ก่อนแล้วก็จะกลับมาลงคลิปให้บ่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะเหมือนเดิมก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ก็วันนี้ก็ ถือว่าตัวละครที่สนุกตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วว่าแบบมึนไปหมดแล้วผมว่าจะไปนอนแล้วก็วันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมกด subscribe และถึงพัน sub แล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
Trust is a weapon, and there is no loss greater than betrayal.